โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับนาย อีกแล้วนะใครก็อยู่ใน The Battle Cat นี่ ซึ่งทีแรกผมคิดว่าวันนี้ผมจะแคทนมช็อกโก แต่ว่าเพื่อนไม่เล่นแค่นั้นแหละเลยแค่ไม่ได้ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวบ่มมา โอเค ทำต่อเลยนะ เมื่อกี้บังเอิญว่ามีคนเรียกผมมา วันนี้ผมอาจจะได้ตัดต่อนะ เพราะว่าผมมีคนช่วยตัดต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะตัดต่อให้ไหม ซึ่งท่านผู้ชมเห็นนี้ก็น่าคิดว่า เอ้ยเริ่มไม่ดีใหม่อีกแล้วอ่ะทำไมถึงเริ่มไม่ดีใหม่ทำไม นี่คำถามที่ คนน่าจะเอามาใส่ผมว่าทำไมผมวีไอดีบ่อย ผมยังคิดว่าไอดีเก่าๆมันยังดูไม่ค่อยโอเคครับแต่ตอนนี้เป็นไอดีที่มีแต่อะไรที่มันโอเคแล้ว วันนี้จะอยู่กับ เป็นการทำ ซีรีส์ใหม่นะก็คือรีวิวตัวละคร วันนี้ผมจะมีรีวิวตัวนี้นะนี่ กานิดไลออนเหรอ ใช่น่าจะกานิดไลออน ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะ ซึ่งผมจะมารีวิวตัวนี้ร่างสองร่างสองกับร่างหนึ่งนี่เท่ไม่แพ้กันเลย ถ้าไม่แพ้กันเลยความเท่ แต่ก็อย่าลืมนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดต่อให้ผมไหมในวันนี้ ซึ่งมารีวิวตัวนี้กันนะ อย่างแรกเลยต้องไปเล่นกันก่อน กันในด่าน มูนน่าเล่นไปเลยทีนึง อันนี้ผมจับเวลาไว้นะ เพราะคราวนี้ผมมีจำกัดเล่นแหละ เลยต้องจับไว้ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในด่านมูนนะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นอันเมื่อกี้มันเป็นบัฟที่ทำให้แมวมันไวขึ้นนิดนึง มันไวขึ้นแค่นิดนิดนึง แต่ก็ยังโอเคเดินไวขึ้น ออกมาแมวคลานมันที่อยู่มืด แต่ผมจะรีวิวแต่ตัวนี้นะส่วนตัวอื่นก็น่าจะต้องคลิปอื่นนะ เจ้าการนิดไลออนแต่ร่างสองแต่ว่าร่างสองมาเป็นการนิดไลออนเดอะอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ถูก ถ้าท่านผู้ชมอ่านถูกก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ การต่อสู้สุด epic ว้าว ว้าวตีมันจะแมวคลายมันเลยตีอยู่มืด ถ้าตีตลกเลย นำไม่ตายหมดเลย นี่ กานิดไลออน ราคาถือว่าแพงอยู่นะ แมวอะ แมวคาร์บอยแบบอันนั้นมากเลย ดูไม่โหดนะแต่ว่าโหดอยู่ แมวคาร์บอยมัน slow สีดำอะ แล้วก็ตาย แล้วก็มีแมวตัวนี้ด้วยแมวอะไรอะ ไม่รู้อะแต่มันมีโอกาสที่ตัวสีแดงมันจะตีพลาดด้วย ซึ่งก็โอเคอยู่ใน chapter 2เพราะมันเจอตัวสีแดง Oh my god ไปเร็ว แมวคลานด้วย แพงทั้งนั้นเลยแต่ละตัวแพงหมดเลย ลุมมันซะ เย้ตาย คือตัวกลานิดไลออนนี่มันเป็นตัวที่มันบินไวมาก ผมบอกเลยนะว่านี่บินอย่างไวเลย แล้วก็วีดแล้วก็ท่าโจมตีสุดหล่อเท่นี่ด้วย แล้วก็ตีพลาดไปด้วยคืออะไรวะ What ตัวนี้มันเดินไวมากเลยนะลอยไวมากอะ เห็นแล้วทำให้ผมนึกถึงเจ้าตัวเลเจนลูกะเลย อันนี้ก็ผมเห็นมาตัวเลเจนลูกะนะ เห็นเขาเล่นมาแล้วคือมันคล้ายตัวนี้เลยลอยเหมือนกันเลย แต่ตัวนั้นมันเป็นในอยู่ใน Day of the Neko ก็ไม่ ตัวนี้มันปลิวง่ายอ่ะชาร์จยิงปิ้วปูมไปทีนึง กรานิตไลออน แล้วก็แมวพวกนี้ไปต้านไว้ วันนี้ผมจะใช้อูเบอร์แค่ตัวเดียวนะคือเจ้าตัวกรานิตไลออนตัวนี้ แมวคลานมาทำให้ธาตุบินตีเบาลงครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วธาตุบินตีแมวคลานได้เบาลงตัวนี้มันดีกว่า วานนอน ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวหนึ่งครับ ที่คน ส่วนใหญ่เขาใช้กัน ซึ่งผมก็ได้มา ซึ่งมันตีแรงสุดๆไปเลย แล้วมันก็ตีเร็วมาก แต่ว่ามันเลือดน้อย กรานิตไลออนตีมันซะ ปิวบูมไปทีนึงตื่นตายยกยืนบอส จะตายนะ แมวคลานนี่มันจะอึดกับพวกตัวบินนะหัวแทงได้ดีอุ เย่บอสตายลุมป้อมมันเลย กรานิตนิชาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ผมจะให้ดูความเร็วของมันนะ ว่ามันเร็วแค่ไหน มันเร็วมากอะ ตีเข้าทีนึงเกือบหมื่นเลยนะเจ้ากรานิต ใช้ได้6 นาทีเลย7 นาทีเลย ไปเลยกรานิตลุมมันเลย ไม่ มันไม่ใช่กรานิต ไลออนนะ มันกรานิต ไอรอนนะ กรานิตไลออนคือ ฮะ เริ่มสับสนแล้วชื่อ กรานิตไอรอนนะ กรานิตไลออน กรานิตไอรอนนะ ไอรอน ตังนี่ก็เพิ่มไวด้วย หวัดดีงู เจ้าจะตายในไม่นานนี้ เจ้ากรานิต ไอรอนนี่มันตัวที่เถื่อนมากๆเดี๋ยวให้ดูนะไวแค่ไหน ตอนนี้ก็เหลือแค่รอ ให้มันตีป้อมก่อนก็ได้เพราะป้อมเลือดก็เยอะ มันอยู่ในกาชามังกรนะตัวนี้ มันก็เป็นมังกรจริงๆนั่นแหละ เป็นมังกรที่ค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียว เถื่อนมากๆเลยด้วย มันเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางหน้ากาชามเลยผมก็น่าจะเป็นตัวใหม่สุดมั้ง หรือไม่นั้นก็ดีที่สุดในทั้งกลุ่มอะ แล้วมันแบบว่ามันไม่มีตานะหรือว่าตาคืออันที่ว่ามันเปิดเล็กนั่นนะ ครั้งหน้าอยากให้รีวิวตัวอะไรบอกกันนะในคอมเมนต์ แยกลานิดออกมาเร็วเข้ามันทำลายป้อมอยู่นี่ไงชาร์จแล้วก็ จิ้ว แป๊บหนึ่งจากนั้นก็ยิงเลเซอร์ไปก่อน ไม่โอ้เนี่ยไวมาก ป้อมพัง โอเคครับคงต้องจบไปกันด้วยหน้านี้กับมังกรสุดหล่อเท่ตัวนี้ของผม โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเวลาหน้าผมนะ สวัสดีครับ ชาจิว